สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่ามื้อหิมะตกน้อยๆ เนี่ย หิมะเพิ่งตกได้สองมื้อ แต่ก็ตกบ่แฮง ลงปรอยๆ ปรอยๆ มาเบิ่งกันจ้าว่าสิพ้อเห็ดบ่ นี่คือป่าเห็ดนางรม มาย่างหาเบิ่งก่อน แต่หิมะตกจั่งซี้สิหาพ้อบ่ มาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิพ้อเห็ดบ่ นี่จ้า ป่าเห็ดนางรม แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหิมะลงเม็ดแหน่จักหน่อย สิพามาเบิ่งว่า นี่พ้อต้นไม้ที่ตายแล้วเหรอจ้ะ มา นี่ข้างในนี่ มีต้นหนึ่งน่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสิมีเห็ดบ่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งต้นไม้ที่ตายแล้วเบิ่งว่าต้นนี้เพิ่นสิมีเห็ดบ่ โอ้ย หก เยอะป่าฟ้าดง เอา นี่ ต้นนี้มันตาย เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีเห็ดบ่ โอ้ย เห็นอยู่เด้ <laughs> เห็นอยู่เด้ โอ้ย มีอยู่นี่นะ นี่เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สิพามา โอ้ย นี่ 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 น้อง พี่น้อง เจ้าเห็นคือข่อยบ่นี่ กำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้น ต้นยื่นตาย โอ้ นี่ เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ๋ย ต้นยื่นตาย นี่กำลังขึ้น นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังออกน้อยๆ แน่ๆ เลย นี่ๆ เดี๋ยว นี่ เพิ่นกำลังออกน้อยๆ นี่ นี่น้อยๆ นี่ กำลังออกน้อยๆ แน่ๆ เลย โอ้ นี่ นี่ บอก นี่ นี่จ้ะ กำลังออกน้อยๆ กำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้น เดี๋ยวมาเบิ่งรอบต้นเนาะ นี่จ้ะ หิมะกะเกาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ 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 พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ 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 นี่ ยังน้อยอยู่ โอ้ กำลังขึ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยังนะ โอ้ น่ะ กำลังขึ้น นี่ เบิ่ง เพิ่นขึ้นเป็นสันๆ เลยเนี่ย น้อยๆ แน่ๆ เพิ่นก็กำลังออก น้อยๆ นี่จ้ะ โอ้ย กำลังขึ้น ไอ้ที่พอกินมีอยู่ เดี๋ยวเด้อ รอบต้นเด้อ เบิ่งรอบต้น นี่ ต่ำๆ เพิ่นก็กำลังออกนี่ นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่จ้ะ ต่ำๆ เพิ่นออกคือกัน ต้นบ่ค่อยสูง พอเก็บได้ เบิ่ง ค่อยไล่ขึ้นไปเบิ่งเนาะ เบิ่ง ค่อยๆ ไล่ขึ้นเบิ่ง พู้น พู้น โอ้ย คือมืดแท้บัดนี้ คือมืดแท้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ย พู้น พู้นจ้ะ พู้น โอ้ย พู้น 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 เห็นบ่ โอ้ย กำลังพอกินก็มี แต่มันมืดเนาะ กำลังพอกิน โอ้ย เยอะ พู้น พู้นจ้ะ พู้น พู้น เป็นต้นไม้ที่ตายแล้ว แต่ตายยืนต้นอยู่ ออกโพดโพ ออกคักออกแน่ เออ นี่ ออกโพดโพ ออกคักออกแน่ โอ้ย กำลังพอกิน เดี๋ยวซอยเอาที่กำลังพอกินไปนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ตั้งแต่โคน ออกตั้งแต่โคนนี่จ้ะ ออกแต่ข้างใต้นี่ ออกแต่ข้างใต้ขึ้นไปข้างบน สะออน ออกเป็นสั้นๆ สั้นๆ เลย นั่นจ้ะ ออกเป็นสั้นๆ สั้นๆ เลยนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ฮอดพุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย ได้ประมาณ โอ้ย กำลังพอกิน เดี๋ยวสิเก็บไป เอาไปต้มยำ เก็บไปลวกแช่แข็งไว้ โอ้ยเนาะ สะออน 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 สะออนเห็ด เบิ่ง ออกเป็นจิ้มๆ จิ้มๆ อยู่ ข้างๆ นี่ อ๋อ จิโท สะออนค่ะ อ้ายเนาะ โอ้ย เห็ดเป็นน้ำแข็ง เก็บบ่ทันได้ ไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บจ้ะ โอ้ ย่างกลับบ้านแล้วบัดนี้ อากาศเย็น เย็นขาเย็นแขน เพื่อสิพ้อต้นไม้อีกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไผสิเข้ามารับมาชม อาจสิบ่ทันเก่ง บ่ทันหยัง เว้าบ่ทันถืก บ่ทันอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ